ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับธนาจะพาไปดูทรัพย์สมบัติที่มีนะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้ก็รวยอยู่นะครับเนาะแล้วไปดูที่ของเรากันเลยครับว่าที่เราอยู่ที่อำนาจเจริญมีทรัพย์สินทรัพย์สมบัติอะไรบ้างนะครับ บอกก่อนนะครับ ตอนนี้ยังโสดนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าสวนยางพาราของเรานะครับ แต่ละแปลงแต่ละแปลงมีอะไรบ้างดูเลยครับวิถีชีวิตผู้บ่าวไทยบ้าน ธนาพาเพลิน
ให้ ให้วิทย์บาทก็แน่สูจะเฝ้าค่ายตอนนี้ยังไง ครับหัวใหญ่แท้
โอ้โห เห็ดดอกเบลเลอร์เบล่าเลยนะครับ เขาจะว่าเห็ดนี้กินไม่ได้นะครับ น้ำยางหยดไหลติ้งติ้งเที่ยวสวนยางกันนะครับ น้ำยางไหลลงมา นี่คือทองคำขาวนะครับ เราจะเรียกว่าทองคำขาวได้เลย เพราะสร้างเงินสร้างเม็ดเงินให้กับคนไทยเยอะเลย ยางพารา ยางพาราเข้ามาประเทศไทยเมื่อไม่กี่ปีนะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีเนาะ เป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ยางพารารับเบอร์นะครับ โอ้โห ดูถ้วยนี้ ให้น้ำยางดีมากต้นนี้ ให้น้ำยางดีมากๆเลยทรัพย์ในดินสินในนาเราเรียกสิ่งนี้ว่าทองคำขาวนะครับ เป็นเม็ดเงินสร้างเงินสร้างชีวิต ส่งลูกหลานเรียน ทำให้ชีวิตผู้คนอยู่ดีกินดีได้นะครับ ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องของเราที่ ช่วยกันคิด ช่วยกันหา ช่วยกันทำให้พวกเราได้อยู่ดีกินดีนะครับ ลูกหลานหลายคนนะครับ เข้าไปเรียนในมหาวิทยาลัยหรือไปเรียนในที่ต่างๆ แต่ว่าวิถีชีวิต พ่อแม่ที่ ช่วยส่งเสริม ที่สร้างให้พวกเรา ได้มีกินมีใช้ ก็มาจากยางพารา สมัยก่อนยางพาราจะมีเฉพาะที่ภาคใต้นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้อีสานก็มียางพาราเยอะนะครับ ยางพาราที่ ธนาพาเพลินพามาชมวันนี้ อยู่ที่บ้านกุดซวย ตำบลคำพระ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญคือจังหวัดที่แยกออกมาจาก อุบลราชธานีนะครับ นี่คือจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ วิถีชีวิตที่นี่มีความสุขมากนะครับ ใครได้มาเยือนมาเที่ยวก็คือเป็นบ้านวิถีชีวิตที่มีเสน่ห์ แผ่นดิน เรียกว่าแผ่นดินทองนะครับ ถ้าใครขยันไม่อดตาย สร้างเงินสร้าง ทุกสิ่งทุกอย่างได้ เพราะว่าดินอุดมสมบูรณ์มากนะครับ มีผลไม้รากไม้ ปลูกอะไรก็งาม ไม่ว่าจะเป็นปลูกยางพารานะครับ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกอ้อย แล้วก็ปลูกข้าวนะครับ เนาะ สำหรับวันนี้ ธนาพาเพลิน พามาชมอย่างเพลิดเพลินแล้ว ก็ จะกล่าวคำว่า สวัสดีครับเนาะ เรามานี่เรามีรถเบนซ์มานะครับ เรามีรถเบนซ์มา แล้วก็มี driver ผู้ขับรถเบนซ์มานะครับ อ่า ไงครับ ขอบคุณครับทุกการติดตามชมนะครับ โอ้โห มาเก็บผลไม้ป่าแล้วก็เก็บใบย่านางนะครับ
อันนี้ต้นอะไรรู้ไหม บักพีพวนต้นบักพีพวน
ใส่ ใส่ต้นบักพีพวน
นี่แหละต้นบักพีพวนนี่
ที่เราเห็น
เครือบักพีพวนนี่
เอาลูกมันมาเร็ว
เออ
เออ บักพีพวน บักพีพวน
เออ
ผลไม้ป่า หรือว่าเบอร์รี่ เบอร์รี่จากอำนาจเจริญนะครับบักพีพวน
นี่แหละ นี่แหละต้นบักพีพวนแต่บักยืนอยู่นี่บักพีบ้า
บักพีบา บักพีบาสองคน ป้าดใบยานางเซอร์ไพรส์นะครับ ใบยานางมาเก็บไปขาย
ที่ป่ามีเยอะ
ไปเก็บไปขายได้โลละยี่สิบห้าบาทนะครับ ปกติ ธนาพราเพลินจะซื้อขวดละยี่สิบบาทนะครับ จากรถพุ่มพวงนะครับ จาก เวอร์ชันอื่น อ่าเรามาดูเขามาจากอำเภอป่าติ้วจังหวัด จังหวัด
โสธร
ยโสธรดูสิ อันนี้ไม่มีมันเป็นที่ที่สามารถเก็บได้เลยเนาะไม่มีใครว่าอะไรเนาะ ดูสิ ได้กี่กระสอบแล้วคุณแม่จ๋า
จริงๆที่เขาก็มีเจ้าของแหละแต่เขาไม่หวง
ได้กระสอบแล้วนี่ครับ คนละกระสอบ โอ้ได้เงินหลายตังค์เหรอเดี๋ยวนี้คือดีแท้ เห็นไหมอีสานบ้านเราอุดมสมบูรณ์มากเลย อีสานลูกหลานต้องกลับมาอยู่บ้านนะครับ บ้านเราแผ่นดินเงินแผ่นดินทอง อะไรก็งามงามเนาะ สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย